สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับ วันนี้เรามาทำงานสวนนะครับ วันนี้วันที่15แล้วครับ เดือนพฤศจิกายนนะครับท่านผู้ชม เฮามาผ่อว่า ดอกไม้ตี้สวนตี้ผมปลูกไว้นะครับ ว่าเขางามเป๋นจาใดพ่องนะครับ ช่วงนี้ก็จะมีแต่ดอกบัวตองนะครับ เดือนพฤศจิกานี่แหละครับท่านผู้ชม ตอนนี้ดอกบัวตองเริ่มบานสะพรั่งเลยครับ นี่ครับ <coughs> หน้าตาดอกบัวตองเขาครับ ช่วงนี้ก็เริ่มอากาศหนาวจัดแล้วครับ อากาศเริ่มหนาว ตี้สวนนี้อากาศก็เริ่มหนาวครับ มีหมอก มีอย่างตวยครับ นี่คือดอกบัวตองนะครับ ตี้เฮาปลูกไว้ เอาไว้ดูเล่นนะครับ <laughs> ก็ถือว่างามนะครับ งามในระดับหนึ่งนะครับ ส่วนดอกบัวตองด้านนี้นะครับท่านผู้ชม ด้านนี้ก็คือเถาวัลย์เขาหวันลง อันเขาฮ้องมารัดกับต้นดอกบัวตอง เขาหักลงไปครับนี่ครับ ผมก็เลยมาจัดการทำความสะอาดเขาครับ นี่ดอกบัวตองก็ยังเนื้อหันพ่องนะครับ นี่ครับ ดอกบัวตอง นี่เถาวัลย์แบบนี้ครับ ตี้ผมจะเอาออกนะครับ นี่ผมก็ยังบ่ได้จัดการเขาเตื้อนะครับ นี่ครับ ไอ้ตั๋วเถาวัลย์เนี่ยมันตั๋วทำลายเลยล่ะครับ นี่ผมจะต้องมาทำความสะอาดนะครับ ต้องมาถอนหญ้าโดยมือครับ เนี่ย ถอนหญ้าโดยมือครับ ถ้ามาทำโดยเครื่องจักรเครื่องยนต์เนี่ย เดี๋ยวต้นเขาจะช้ำครับ มาผ่อกั๋นกำครับ ด้านนี้ครับ ตี้ 2-3 วันก่อน ท่านเขาได้ทำเป๋นอัน ได้ขุดร่องไว้นะครับ ด้านนี้นะครับ ตี้เขาขุดถนนไปนะครับ ในถนนเล็กๆ นะครับ ดอกบัวตองเนี่ย แล้วเวลาเขาอัน <coughs> ทำความสะอาดเรียบร้อยนะครับ ดูครับ ดอกเขาจะงามครับ เขาสดชื่นนะครับ ดูครับ ผ่อครับ นี่ครับ บรรยากาศในการตี้เขาทำความสะอาดเขาเรียบร้อยนะครับ เขาก็จะออกดอกงามครับท่านผู้ชม นี่ครับ หน้าตาเขาดอกบัวตองช่วงนี้ครับ บานสะพรั่งเลยครับ โอ้โห ดอกใหญ่ครับ นี่ครับ ผมเอามือ <laughs> เอาไปผ่อกะด้านปุ้นเนี่ยมาครับ ปาท่านผู้ชมไปผ่อดอกไม้ครับท่านผู้ชม ถ้าบ่มีโอกาสได้มาสวนผมก็บ่เป๋นหยังครับ เดี๋ยวผมก็จะทำเป๋นวิดีโอรีวิวท่านผู้ชมทางบ้านได้ฮับชมกั๋นครับ อันนี้ก็จะเป๋นดอกบานบุรีครับ ช่วงนี้บานบุรีหน้าหนาวเขาบ่ออกครับ ผมก็เป๋นตี้ดีแปลกครับ เขาชอบออกดอกหน้าฝนนะครับ ยังออกเหมือนกั๋นครับ มีสักเล็กน้อยนะครับ ดอกบานบุรีเริ่มสูงแล้วครับ เพราะเขาแป๋งก้างเขาขึ้นครับ เขาจะขึ้นเลยนะครับท่านผู้ชม เอามาผ่อดอกบัวตองด้านนี้ครับ นี่ครับ ด้านนี้ก็เป๋นบานบุรีนี่ครับ บานบุรีเขาก็เริ่มขึ้นเหมือนกั๋นครับ นี่ครับ ดอกบัวตอง ตี้ผมปลูกไว้นี่นะครับ นี่คือดอกเขาครับ ก่ำลังเริ่มงามครับท่านผู้ชม อ่ะ เอาไปผ่อกั๋นปุ้นเลยครับ นี่ไม้แต๊ผมก็ล่างๆ ไว้แล้วครับ นี่ก็จะมีลูกค้ามาสั่งไว้ครับ ผมขาย 45 บาทนะครับ ไม้แต๊นะครับ แต๊ไว้นี่เขาไว้ สมัยก่อนเขาไว้ เขาตากยาสูบครับ แต่สมัยนี้เขาไว้ไปแต่งครับ แต่งรีสอร์ท แต่งอย่างนะครับท่านผู้ชม นี่ดอกนี่ครับ เอาผ่อดอกบัวตองกันครับ เขางามขนาดไหนครับ ช่วงนี้เขาก็เริ่ม อันตี้จะเริ่มม้วยก็มีครับ เริ่มเฉาก็มีครับ อันตี้เริ่มบานก็มีครับท่านผู้ชม นี่ครับหน้าตาเขาครับ ก็มีอยู่นี่หลายต้นเหมือนกันครับ มีหลายต้น <laughs> เอาไปผ่อกันเลยครับ ด้านหน้าก็ยังมีอยู่ครับ ผ่อด้านนี้ครับ โอ้ ด้านหน้านี่ ด้านนี้ก็ถือว่า งามครับ งามเหมือนกันครับท่านผู้ชม ถือว่างามจะได้ครับ ฤดูแล้งนี่ก็แล้งจริงๆ ครับ ก็ยังบ่มีดอกไม้หยังออกเตื้อนะครับ ก็มีดอก พวกดอกบัวตองนี่แหละครับ บานในช่วงเดือนพฤศจิกานี่ครับ ส่วนดอกนี่ก็จะเป็นต้นทองอุไรครับ ดอกทองอุไรนี่เขากำลังจะแตกดอกแหมจูบสองแล้วครับ จูบที่แล้วเขาก็แตกไปแล้วนะครับ ออกดอกไปแล้ว ตอนช่วงนี้ก็รอรุ่นสองครับ ช่วงนี้ก็มาผ่อดอกบัวตองไปพลางๆ ก่อนครับ ก็ถือว่าดีครับ ดอกบัวตองที่ผมปลูกนี่นะครับ อันนี้ก็ถือปลูกนี่ครับ มาทดลองปลูกนี่เขาก็ขึ้นอยู่นะครับท่านผู้ชมนี่ครับ นี่เขานักดอกครับ <laughs> ดอกเขาใหญ่มากครับนี่ครับ เอาไปผ่อด้านปู๊นแหมกำครับว่ามีเฮาผ่ออย่างพ่องก่อนนะครับ ด้านนี้ก็จะมีดอก โอ้ บัวตองกำลังเริ่มงามเหมือนกันครับ โซนนี้ก็ต้องมีทั้งบานบุรีตวยนะครับ บานบุรีแล้วก็มีบัวตองโซนนี้ครับ นี่ครับ ผมบ่ชอบครับ เถาวัลย์เขาขึ้นแบบนี้นะครับท่านผู้ชม นี่ครับ เถาวัลย์พวกนี้มันจะไปทำลายพวกต้นดอกบัวตองนะครับ นี่ครับ เราก็ต้องจัดการเขาครับ นี่ครับ โอ้โห เขาจะต้องเข้าไปด้านล่างครับ เพื่อจะไปทำลายพวกเถาวัลย์นี่ให้ออกทั้งหมดเลยครับ นี่ครับ นี่เขามาขึ้นขนาดนี้ครับ โอ้โห ทำลายเอาความสวยงามเราหมดเลยครับ เดี๋ยวผมคงจะหาใบมีดมาครับ มาจัดการเขาครับ ผ่อดอกไม้ไปก่อนครับ ตอนนี้เราก็อยู่บนภูเขาแล้วครับ <laughs> เอา เดินมา เดินมา กั๋วตกครับ นี่ครับ นี่โซนของดอกบัวตองครับ นี่ครับ เดี๋ยวจะปาท่านผู้ชมไปผ่อดอกบัวตองด้านปู๊นนะครับ ด้านสระน้ำมันครับ ปาไปเลยครับ นั่นนะครับ ก็จะมีดอกบัวตองด้านเพนะครับ คุณครับ ตอนนี้ผมก็ปลูกไว้แล้วนะครับ ด้านนี้นะครับ เริ่มปลูกปีนี้ครับ นี่ครับ เริ่มปลูกปีนี้แล้วครับ ดอกบัวตอง พอด้านเพครับ นี่ปลูกปีที่แล้วนะครับท่านผู้ชม ดอกบัวตองปีที่แล้วเป็นจะไดพ่องเลยนะครับ นี่นะก็จะมีบ่อน้ำแบบนี้นะครับ บรรยากาศ น้ำเริ่มใสแล้วครับ แต่น้ำก็เริ่มลดลงครับ บ่อนี้ลดลงประมาณ นี่ครับ นี่ครับ บัวตอง ดอกบัวตองปลูกปีนี้ครับ เริ่มจะจ่อดอกแล้วครับ นี่ครับ น้ำลดลงประมาณ 20% ครับ ด้านนี้ นี่ดอกบัวตองปีที่แล้วครับ นี่ครับ ปีที่แล้ว ถือว่าประสบผลสำเร็จนะครับ ผมคงจะปลูกแถวๆนี้นะครับ นี่มาผ่อด้านนี้ครับ นี่ก็ปีเดียวนะครับท่านผู้ชม ดอกบัวตอง โอ้โห บานงามมากครับ ด้านนี้ครับ โอ้โห งามสะพรั่งเลยครับท่านผู้ชม เดี๋ยวผมจะปาท่านผู้ชมไปผ่อดอกบัวตองด้านปู๊นครับว่า ความสวยงามเขาเป็นจะไดพ่องนะครับ ไปกันเลยครับ ผมก็ปลูกดอกบัวตองไว้หลายอยู่ครับ ในด้านนี้ก็ปลูกปีเดียวครับ นี่ครับ นี่ปีเดียวก็จะได้หันดอกแล้วครับ นี่ครับ ปลูกเมื่อเดือนพฤษภาแล้วเนี่ย จะหันแล้วครับ แต่เขาทนแล้งมากครับ ตระกูลดอกบัวตองทนแล้งครับ เอาไปผ่อกันเลยครับ วันนี้ก็พาท่านผู้ชมชมดอกไม้ อันนี้ก็ปลูกปีเดียวนะครับ นี่ครับ ปีเดียว นี่ออกจากแถวๆนี้ครับ ปีเดียว เอามาผ่อกันครับ <coughs> นี่ด้านนี้ครับท่านผู้ชม โอ้โห สุดยอดอลังการแล้วครับ นี่ครับด้านนี้ครับ โอ้โห ถือว่า ผมจะปาท่านผู้ชมไปครับ ช่วงด้านนี้ก็ถือว่างามอยู่ครับ งามอยู่ เอ้ย เอา เอามาผ่อความสวยงามกันครับ นี่สวยงามครับ ดอกเขาจัดจ้านมากครับ โอ้โห ดอกเจ็บตามากครับ เดี๋ยวสักกำผมคงจะเอาน้ำมาหดครับ เอ็นดูเขาครับ ต้องหดน้ำเขาพ่องครับ แต่โดยธรรมชาติเนี่ยเขาบ่หดเขาก็ได้นะ แต่ว่าเฮาก็เอ็นดูเขาครับ เขาคงอยากกินน้ำเหมือนกันครับ มาผ่อเลยครับ ด้านนี้ก็ ริมบ่อน้ำนี่ก็มีเยอะแล้วครับ โอ้โห ดอกบัวตอง อึบ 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 <laughs> เดินถอยหลังนี่ลำบากหน่อยครับ <laughs> นี่ครับ หยุดกระตกบ่อน้ำครับ นี่ครับ ด้านนี้ครับ เป็นดอกบัวตองที่ว่าเริ่มออกกันครับ ด้านนี้ก็ถือว่าหลายอยู่ครับ เอาด้านใดดีที่ท่านผู้ชมได้หันที เออ ด้านนี้เนาะ ด้านนี้ครับ ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นบ่อน้ำลึกมากครับ โอ้โห ถ้าตกไปนี่เป็นเรื่องเลยละครับ นี่ ด้านนี้ก็สวยงามครับ เดี๋ยวสักกำผมคงจะเอาน้ำมาฮดเขาครับ อินดูเขาครับ ตอนนี้ผมก็ปลูกเสริมนะครับ นี่ บนตอนนี้ปี๋เดียวนะครับ ด้านนี้นะครับ นี่คือเริ่มจะออกดอกแล้วครับ อันนี้ก็ประมาณ 2 ปี๋แล้วนะครับ 2 ปี๋ก็ถือว่าใจ๊ได้นะครับท่านผู้ชม ฮ้อนเหมือนกั๋นครับ <laughs> เดี๋ยวคงจะลำลาท่านผู้ชมไปแถวๆ นี้แล้วครับ คลิปนี้ก็คงจะลำลาท่านผู้ชมไปก่อนครับ กดไลก์ครับ กดแชร์ แล้วก็กดกระดิ่งติดตามตวยเน่อครับ สำหรับดอกไม้วันนี้นะครับ บ๊ายบายครับ <laughs>